อีกหนึ่งโครงการนะครับที่สืบเนื่องมาจากการประชุมเอ็กโปว่าเราจะได้เป็นเจ้าภาพหรือเปล่านะครับโดยทางด้านของผู้อำนวยการสื่อสารนะครับองค์กรการไฟฟ้ารถไฟนะครับขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการเปิดเผยนะครับว่าจากการลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นในการดำเนินโครงการระบบขนส่งมวลชนของจังหวัดภูเก็ตกระแสตอบรับไปในทางที่ดีครับ ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ได้ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อสำรวจความคิดเห็นของทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่โดยมีการสำรวจกันใน2ประเด็นก็คืออัตราค่าโดยสารโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตระยะที่ 1 ช่วงท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตถึง5แยกฉลองและการขยายเส้นทางโครงการไปยังท่าฉัตรชัยซึ่งการลงพื้นที่ดังกล่าวก็จะมีขึ้นอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 21 มิถุนายนนี้ครับสำหรับการดำเนินการโครงการดังกล่าวนะครับต้องบอกว่าเพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจและการอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตโดยมีสถานีทั้งหมด 21 สถานีระยะทางประมาณ 42 กิโลเมตรครับ
ด้านนางสาวจิรฐาวัฒนประดิษฐ์ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.เปิดเผยว่าโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตเป็นโครงการตามแผนแม่บทซึ่งทางรฟม.มีแผนการดำเนินการที่ชัดเจนขณะที่การที่ประเทศไทยได้เสนอให้จังหวัดภูเก็ตเป็นพื้นที่ในการจัดงาน Specialized Expo 2028 ในปี 2571 เป็นปัจจัยที่ทำให้ต้องเร่งดำเนินการให้เร็วขึ้นทั้งนี้รฟม.ดำเนินการศึกษาเส้นทางส่วนต่อขยายโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตระยะที่ 1 เพิ่มเติมไปยังท่าฉัตรชัยอีกจำนวน 2 สถานีซึ่งมีระยะทางประมาณ 16.2 กิโลเมตรเพื่อรองรับการเดินทางเข้าร่วมชมงาน Specialized Expo 2028 ครับ
จากการลงพื้นที่ 3-4 วันนี้นะคะ เราก็แบ่งทีมนะคะ ลงไปพบทั้งหน่วยงานภาคราชการเอกชน แล้วก็ประชาชนในพื้นที่นะคะ ได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยนะคะ ในการที่โครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตเนี่ยจะขยายเส้นทางไปถึงท่าฉัตรชัยนะคะ เพื่อรองรับการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพของภูเก็ตในการจัดงาน Specialized Expo ในปี 2028 นี้ค่ะแม้ในส่วนของอัตราค่าโดยสารนะคะ ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยนะคะ แล้วบางท่านก็อาจจะมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมในเรื่องของการจัดโปรโมชั่นต่างๆสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือผู้สูงอายุค่ะ
โดยหลังจากนี้นะครับทางด้านของรฟม.เองก็จะนำผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนไปประกอบการจัดทำโครงการในรายละเอียดหลังจากนั้นจะมีการลงพื้นที่เพื่อจัดนะครับในการรับฟังความคิดเห็นตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีทางนี้ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตในการตอบแบบสำรวจทั้งนี้นะครับพี่น้องประชาชนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดภูเก็ตหรือว่าอาศัยอยู่ในจังหวัดภูเก็ตก็สามารถที่จะร่วมตอบแบบสอบถามแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตได้ที่เว็บไซต์ครับ www.mrtr.co.th ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 มิถุนายนนี้ครับ